ลูกนก
ไอเป็นลูกนก
แบน
ไม่จริง
ก็เนี่ยผ้าพันคอเธอเขียนว่า หนูเปิดกล่องกับ ลูกนกมีอีโมด้วย
อีลูกนกเป็นอีโมไม่ใช่เมน
แบน
สวัสดี วันนี้อยู่ในรายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
ไม่
วันนี้เปิดกล่องสุ่มนก ซึ่งก็ไม่คิดว่าพี่จะมีคอใหม่มา
มี
พอเห็นปุ๊บก็แบบตือซีรีส์เดียวกับนกเนี่ย
นก นี่คือนกอะไร
นกตุย
นกตุยทำอะไรได้
เอาเป็นนก ที่มีหูกระต่าย
รู้แล้ว
มีหางกระต่าย
อืม
กับวอลนัท
วอนั้นมีหูกระต่ายไหม
ไม่มีเอาเป็นนกฮูก แล้วก็แบนที่เป็นลูกนกเพนกวิน
ไม่ใช่เป็นลูกนก
ในกล่องนี้มี เวลี่โพไล
แต่ชูนิ้วกลาง
จะชูนิ้วกลาง
โอไลแบบใด
คือที่ได้ตัวอะไรก็ไม่ซีเรียสเพราะมีแต่นก
นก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 
แต่พวกนี้ไม่รู้หน้าตาไง
นก กราบ
ไม่เอานกกลามแล้ว เปิดเลยนะ
ไอ้อ้วนได้นกแข็งแรงอยู่ที่โต๊ะไอ้อ้วน
เออ
เอาแล้วนี่มิจฉาชีพส่ง SMS มาทำไม
ไหน
ฮะอยู่ในเครื่องเนี่ยที่ใช้อัดอยู่เนี่ย
เบอร์
เบอร์
ดูของเขาทำไมหนูต้องเป็นทาสหนู
จำไว้นะคะอย่าโอนตังค์ให้มิจฉาชีพ
ได้การ์ดบอกมันได้ตัวนี้
ทำไมเธอได้ตัวหน้ากล่องอีกแล้ววะ
เออเจ้าเก่งไง
เธอจะเลิกได้ตัวหน้ากล่องกี่โมง
ไม่เลิก
ไอ้นกตุ๋ยนี่ก็หน้ากล่อง
หน้ากล่อง
แต่ว่า
อีแบดแบดเบิร์ดดีนั่นก็หน้ากล่อง
แต่ว่านกตุ๋ย
อืม
น่ารักแต่นกกามไม่ใช่ตัวหน้ากล่องปะอืม
เงี้ยว
เฮ้ยมีมันมีล้อวิ่งได้จริงด้วย
เงี้ยว
โอ้ยเฟียวชอบ แล้วดูข้างหลัง
ไข่
ไข่บึง
มีไข่ดาวกับไข่แตก
แต่มันก็บึง
ความมองไม่เห็น
มันบึ้งอ่ะ ดูสิ
บึ มันบึ้งอยู่เลย อันนี้เป็นอ๋อผ้าผ้าเดียวกับนกตุย
พาที่เดี๋ยวฝุ่นมันจะจับเพราะว่าดู PM สองจุดห้าได้กับ
เงี้ยว
ชอบมาก
เงี้ยว ตัวที่อยากได้ก็คือ ไม่ตัวไม่ไม่ตุอยากได้ตัวเนี้ย เพราะมันมีนกกรีดร้องอยู่ข้างหลัง
หนูอยากได้นี่
เพราะว่า
ผมเหมือนพรีซันเดย์ดิ
มันก็นกนี่ แต่นึกว่าคนส่วนใหญ่อยากได้ตัวนี้
Very polite ชูนิ้วกะ polite แบบใด
มันชื่อ
นก
มันชื่อคอเอาเส้นมันคอลเลกชันมันชื่อ Social Birdie
นี่อยู่นี่
ผมมองไม่เห็น เนี่ย Social Birdie
เออมันเป็น
ของค่ายเนี่ย
The Polite Love Bird
Please dot เนี่ย อืม
อืม
เพราะหนูเป็นทาสนกไงล่ะ
อืมอืมหนูมาจากเซี่ยงไฮ้อันนี้ภาษาจีนอ่านไม่ออก
คือจะบอกว่าคอเนี้ยหา คอแบบนกเนี่ยหายากมากเลย
แล้วคออะไรหาง่าย
ลาบูบู
ลาเบนเบน
หมีเนยหรือตัว
มีเนยของคนไทย
หรือตัวอะไรก็ว่าไปที่มันเห็นได้ตามทั่วไปแต่นกนี่อีหายากมาก
คายเบบี้
อืมคนอาจชอบมาก ที่มันแพ้เพราะว่ามันเลื่อนได้วะชอบมาก เดี๋ยว
เอ้ยแต่ไปไปประมาณว่าอันนี้สนุกสุดอะ
แป๊บหนึ่งขอหยิบตัวหนึ่งมาก่อนมาจากคอแบดแบดเบิร์ดดี้
เร็ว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 โอ้ไอ้นกริ้วล้อตัวเล็กใช่ไหม
เออนั่งไว้ลูก
มันดำอ่ะ
มัน ก็ฝุ่นมันเยอะอะ
บอดี้การ์ด นกตุยทำไมไม่มีรถอ่ะ
ดึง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 
หนูว่าแหละ
ที่จริงก็มีลูกอมอยู่แต่หนูเก็บไว้ในกล่องดูมันหาย
เอานก
น่ารักนะก็
โอ้ก็มีนก มีหูกระต่าย
ก็เป็นนกเงี้ยงี้
ดูโชคมาก
อืม
เอาอย่าทับน้อง อีมองไม่เห็น มืด
คนอาจจะมีอะไรอยากบอกเพิ่มไหม
คลิปหน้าหนูมีของพรีแวน
อีกแล้วเหรอ
เย่
อืม
พรีแวนจะกลับมาทำไมมันหมุนได้แล้ว
มันไม่ได้
โอ้ ไม่เฟี้ยวเลย แล้วเธอมีอะไรบอกไหม
ไม่มีช่วงนี้ก็ลงวิดีโอตามอารมณ์
ล่าสุดลงอะไรไป
กดกาชาอุรอนตีหกไป
ใครบอกว่าจะเอาแค่สี่สองนะ
หนูแต่พี่แต่แต่พี่มาพี่มาเหนือเมฆมากแต่ไปดูในวิดีโอเอง
แล้วทำไมสี่หกโดนป้ายยา
อือหือหลายคนบอกว่าเห็นอูรุรอนแล้วนึกถึงหนู ก็ใช่สิช่องนี้มาจากข้างคาวสิบสองหางไง
แต่ข้างคาวสิบสองหางเป็นผู้หญิงอะ
อืม
ว่าแต่โอโลรอนน้องมาก
ปลูกผัก
น้องไม่ใช่คนขายผัก
เออ
แต่ให้กะหล่ำปี
มีแครอทมีหัว
ไม่ใช่คนขายผักแบบใด
หัวไชเท้า อ่ะ แถม โอ้แต่กล่องกลิ่นเหม็นมากเลย
กล่องกลิ่นเหม็นมากเลย
กลิ่น กลิ่นแบบเหมือนกาวไม่ก็พลาสติกอะน่ารักเลย
อืม นกตุยน่ารักสุด
อืม
ส่วนตัวที่ไม่น่ารักก็คือ
คือ
แบน
ไม่จริง
จริงแท้แน่นอน
ตัวบนหัวเบนไม่น่ารัก
ลูกนก ตาคุณ
จะบอกว่าตัวเนี้ยไม่มีขานะ
วอลนัทก็ไม่มีขา ได้ตัวขับรถมีขาไหม
มี
อืมมี ขาของหยุก
ขาของหนู
ขาของ ลูกนก มีอะไรอีกไหม
ไม่มี
งั้นก็เจอกันใหม่
ดูกันไปคลิป
ในคลิปหน้า
คลิปหน้าซึ่งไม่รู้เป็นอะไร
สำหรับวันนี้
bye bye
บ๊ายบาย ไป
เงี้ยว
เอาแล้วใครก็ขับออกไปเลยเนี่ย
เงี้ยว
โอ้ยผิดคิว